จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สำหรับกองสลากนะคะกองสลากรัฐบาลนะคะหวยรัฐบาล Thai ได้ออกรางวัลมาแล้วในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะท่านผู้ชม ได้ออกรางวัลมาแล้วนะคะสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ออกนะคะเก้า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 เจ็ดนะคะท่านผู้ชม เก้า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 เจ็ดนะคะแล้วสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเก้าแปด รางวัลเลขหน้าสามตัวนะคะออกเจ็ดสองห้าหกสามหกเจ็ดสองห้าหกสามหก และก็รางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะออกเก้าห้าเจ็ดสามสี่สอง เก้าห้าเจ็ดสามสี่สองนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะ การคำนวณสูตรของเราแล้วนะคะที่ลงให้ท่านผู้ชมนะคะก็รู้สึกผิดพลาดไปกันเยอะนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะตัวเลขเก้านะคะเข้ามาเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมก็ คำนวณยังไงก็ไม่ออกนะคะตัวเลขเก้านะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะก็เข้าเข้านะคะแต่ว่าเข้าน้อยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขเก้านะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะเก้าแปด การคำนวณของเราก็ลดไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นใหม่นะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชม ตัวเลขเก้านะคะขยันมากเลยนะคะเข้ามาเยอะเลยเพราะฉะนั้นสำหรับงวดถัดมานะคะก็ต้องก้าวต่อไปนะคะท่านผู้ชม เรามารับการคำนวณสูตรต่อนะคะแนวทางในงวดวันที่สิบหกนะคะท่านผู้ชมกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่หลังจากหวยรัฐบาลออกรางวัลนะคะเป็นวันที่สองนะคะเรามาเริ่มการคำนวณสูตรใหม่ด้วยกันนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเก้านะคะเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องก้าวต่อไปนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณแรกในวันนี้นะคะวันแรกของเรานะคะวันที่สองนะคะสูตรคำนวณที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสูตรคำนวณหลักสิบล่างนะคะ เราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะเอาหลักพันบวกหลักหน่วยบนนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะคะบวกหกบวกสามนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางนะคะในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะ เรามาคำนวณสูตรโดยกันต่อนะคะแล้วยังไงก็สู้ๆต่อนะคะท่านผู้ชม งวดต่อมานะคะวันที่สิบหกกันยายนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับการคำนวณหลักพันนะคะเลขหก หกบวกเจ็ด สิบสาม สิบสามบวกห้า สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะ แปดบวกหกนะคะได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขสี่และเลขเจ็ดผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตร รางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดสาม จ้ะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกสี่นะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหกนะคะได้สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกสามได้แปด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกห้าสาม การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขห้าและเลขแปดผลออกห้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกห้าสาม จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลขสาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสาม สามบวกหกนะคะได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองได้เลขสองสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสอง การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามเลขเก้าและเลขสองผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าสองเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสอง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเก้า สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหกได้สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดแปด การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขห้าและเลขแปดผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันนะคะเลขห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหกนะคะได้สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าแปด การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขห้าและเลขแปดผลออกเก้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าแปดนะคะ ตัวเลขเก้านี้นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะหลักสิบล่างนะคะที่จริงแล้วนะคะสูตรคำนวณหลักสิบล่างนี้ทางเราก็ เคยจับชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าการจับชุดสองตัวล่างของเรานะคะก็ผิดไปนะคะก็เข้าแต่ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างทางเราก็ขอเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ หลักหน่วยล่างที่เราจับชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไปก็ผิดพลาดไปนะคะก็ผิดไปนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับสูตรคำนวณในวันนี้นะคะก็เป็นสูตรคำนวณแรกนะคะในวันแรกของเราวันที่สองนะคะหลังจากหวยรัฐบาลออกรางวัลแล้วนะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักพันนะคะเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดนะคะเก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกสองนะคะสิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหกนะคะได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณหลักสิบล่างของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขแปดเลขสี่และเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณหลักสิบล่างในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขแปดเลขสี่และเลขเจ็ดนะคะยังไงก็เรามารอลุ้นกันต่อนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ